ปาร์ตี้ริมทะเลชะอำทำพิษ ติดโควิด-19 เพียบ หนุ่มเชียงใหม่ 6 พริตตี้อีก 1 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินประจวบคีรีขันธ์ ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนายแพทย์ประจวบคีรีขันธ์ร่วมแถลงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคเชื้อติดต่อไวรัสโควิด-19 ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยพบผู้ป่วยของจังหวัดเพิ่มอีก 3 ราย รวมทั้งหมด 17 ราย และเสียชีวิตแล้ว 2 ราย โดยผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายที่ 17 ซึ่งเป็นรายล่าสุดของจังหวัด พบว่ากรณีนี้เกิดจากการสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ป่วยโรคโควิด-19 จากจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากมีชาวจังหวัดเชียงใหม่มาจัดปาร์ตี้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ 19-20 มีนาคม โดยพบว่ามีกลุ่มบุคคลที่ร่วมในงานปาร์ตี้ทั้งหมด 22 คน ประกอบด้วยชาวเชียงใหม่ 7 คน เมื่อเดินทางกลับไปทยอยป่วย และตรวจพบเชื้อโควิด-19 ทั้ง 6 คน นครปฐม 1 คน เพชรบุรี 8 คน และประจวบคีรีขันธ์ 6 คน ซึ่งในจำนวนนี้มีพริตตี้ถูกจ้างมาร่วมงานปาร์ตี้ด้วย 6 คน หลังได้รับแจ้งจากทีมควบคุมโรค ได้ลงพื้นที่ติดตามผู้สัมผัสโรคชาวประจวบคีรีขันธ์ทั้ง 6 คน กระทั่งผลตรวจยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 เป็นหญิงชาวปากน้ำปราณอายุ 31 ปี 1 ราย จากการตรวจสอบประวัติของพริตตี้สาวคนดังกล่าว พบว่าเมื่อวันที่ 19 ถึง 20 มีนาคม รับงานที่ชะอำ 21 ถึง 24 มีนาคม รับงาน entertain ที่อำเภอหัวหิน และกุยบุรี 25 มีนาคม ได้รับอุบัติเหตุทำให้ไม่ได้รับงาน 1 เมษายน มีงานเลี้ยงในครอบครัว กินหมูกระทะอยู่บ้าน มีผู้ร่วมสังสรรค์ 6 คน 3 เมษายน ผู้เข้าข่ายในพื้นที่ตรวจหาเชื้อ 2 ราย และกักตัวที่โรงพยาบาลปราณบุรี ไม่มีอาการ 5 เมษายน โรงพยาบาลปราณบุรี ยืนยันผลการตรวจติดเชื้อ 1 ราย ไม่พบเชื้อ 1 ราย เจ้าหน้าที่เร่งติดตามกลุ่มเสี่ยง และบุคคลที่เกี่ยวข้อง มากักตัวและตรวจหาเชื้อแล้ว ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า จังหวัดออกข้อบังคับ ศูนย์บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครอบคลุมทุกด้านแล้วที่จะเฝ้าระวัง สกัดยับยั้งการระบาดของโรคโควิด-19 โดยขอให้ประชาชนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง หากฝ่าฝืนถูกปรับไม่เกิน 20,000 บาท ทั้งนี้พบข้อมูลว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ไม่นิยมสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งหัวหินเป็นพื้นที่ที่มีชาวต่างชาติอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก และอยู่ระยะเวลานานๆ จึงไม่ควรอยู่กับคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่คนในครอบครัว เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เช่น กรณีพริตตี้รายล่าสุด ซึ่งสัมผัสผู้ติดเชื้อเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมง และพบคนจำนวนมาก จึงเป็นเหตุให้ติดเชื้อได้ และมีโอกาสจะแพร่กระจายเชื้อเพิ่มผู้ป่วยมากขึ้น